อำนาจจิตพิชิตใจของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นเกิดจากความรู้สึกในการ เป็นคนที่น่านับถือ น่าเลื่อมใสศรัทธาเป็นทุนเดิม ต่อให้คนที่รุ่นราวคราวเดียวกันนะ เห็นคนที่เกิดพฤหัสบดียังรู้สึกเลยว่าคนนี้ นะเชื่อถือได้ คนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่เกินตัว เพราะอะไร เพราะคนเกิดพฤหัสบดีตั้งแต่วัยเด็กขึ้นมานะ เป็นเด็กที่ชอบไปดูไปรู้ไปเห็นอะไรที่ เด็กรุ่นราวคราวเดียวกันน่ะ เขาไม่สนใจเขานึกไม่ถึง ไปเรียนรู้อะไรที่ยากๆ พอโตมาก็มักจะรู้อะไรที่มันล้ำลึกเกินกว่าคนในวัยเดียวกัน เลยกลายเป็นว่าเขาเนี่ยมีบุคลิกของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ติดตัวตั้งแต่เด็ก พอโตมาทำอะไรมันก็ดูน่าเชื่อถือ น่าเลื่อมใส น่าศรัทธา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปเทียบใช่ไหมกับคนรุ่นราวคราวเดียวกัน คนเกิดพฤหัสบดีจะดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่า ไม่ใช่ดูแก่อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่า เป็นคนที่รู้เยอะแล้วไอ้ความที่มีความรู้แล้วก็ประกอบกับการมีน้ำใจคอยบอกกล่าวคอยแนะนำคอยช่วยเหลือคนอื่นให้การเขาเรียกดูแลหรือปรึกษาคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จึงแปลเปลี่ยนความรู้นั้นน่ะเป็นน้ำใจและเป็นน้ำใจที่มีค่า คือไปพูดไปบอกอะไรกับใครแล้วเขาได้ดิบได้ดีเขาก็รู้สึกว่า มีความขอบคุณนั้นไปไหนมาไหนคนพฤหัสบดีนะ โดยส่วนมากแล้วจะเป็นที่ต้อนรับ กับผู้คนทั้งหลายเขาเห็นเขายิ้มมาก่อนเลยว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยมาถามมาทักมาทายคนเกิดพฤหัสบดีจะมีลักษณะอย่างนี้คล้ายๆกับว่า เป็นที่รักของมวลชนน่ะโดยอัตโนมัติเลยเพราะว่า ทำอะไรก็แล้วแต่มีคนที่อยากจะเข้ามาถามนะเวลาที่คนนะมีเรื่องร้อนใจนะอยากปรึกษาอยากรู้สิ่งที่ตัวเองขบคิดไม่ออกนะมักจะนึกถึงคนพฤหัสบดี คนพฤหัสบดีก็จะกลายเป็นศูนย์รวม <laughs> ของคนที่ขาดกำลังใจก็มาปรึกษามาขอคำแนะนำนะขนาดไม่ใช่หมอดูเนี่ยยังจะมาถามแล้วว่าเราควรจะทำยังไงดีกึ่งกึ่งจะเป็นไลฟ์โค้ชอ่ะเป็นที่แนะนำอ่ะเป็นพี่เลี้ยงอ่ะนั่นแหละคนเกิดพฤหัสบดีเขาเกิดมาเนี่ยไม่ผิดจากที่โบราณท่านชอบพูดว่าพฤหัสบดีเป็นวันครูเช่นนั้นหรอกดังนั้นใครที่เกิดพฤหัสบดีเนี่ยให้รู้เลยนะว่าเวลาที่เราจะใช้พลังจิตที่พิชิตใจคนได้เนี่ยให้รู้เลยว่ามันเกิดมาจากการสั่งสมความรู้ของเราจงสั่งสมความรู้จงร่ำจงเรียนหรือว่าจงหาความรู้นะ ไป ดูไปพูดไปคุยกับใครก็ครูพักรักจำเข้าไว้มันเป็นเหมือนสมบัตินะถ้าเกิดว่าความรู้เนี่ยเป็นเหมือนทรัพย์สินเป็นสมบัติเนี่ยพระศรีคงร่ำรวยสิ่งที่เป็นความรู้ที่จะแปลเปลี่ยนนะเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตคนเกิดพฤหัสบดีพูดไปแล้วว่าเป็นคนที่ มีน้ำใจ เพราะเราคิดดูนะในบรรดาคนที่มีน้ำใจนะเป็นไปได้คนที่เกิดทั้งเจ็ดวันน่ะมีโอกาสที่จะมีน้ำใจกันทั้งนั้นแหละ แต่ใครเล่าจะมีน้ำใจบวกกับหลักการความรู้นะ ที่มีคุณค่าแล้วเอาไปบอกกล่าวคนอื่นเท่าพระฤหัสบดีพอพระฤหัสบดีเอาความรู้บวกกับน้ำใจ ไปมอบให้คนไม่ได้เสียเงินเสียทองเลยนะแต่ได้รับคำขอบคุณได้รับความขอบคุณได้รับสิ่งที่เป็นความตื้นตันอยู่ในใจและมันจะกลายเป็นสิ่งที่ติดตาตรึงใจคนดังนั้นสิ่งที่พระฤหัสบดีจะได้มาเนี่ย ได้ความมีชื่อเสียงติดตัว แล้วชื่อเสียงเนี่ยนะมันมีคุณค่าในตัวมัน คือคนที่มีชื่อเสียงเนี่ย ก็จะมีคนที่หลั่งไหลเข้ามาหา ไม่ว่าจะเป็นอยากร่วมงานด้วย อยากทำธุรกิจด้วยจะค้าขายอะไรก็มีคนอยากอุดหนุน เพราะเชื่อว่าสิ่งที่เรานำเสนอสิ่งที่เป็นความรู้ความสามารถของเรานั้นน่ะมันเต็มไปด้วยคุณค่ามันเต็มไปด้วยสิ่งที่จะเกิดสาระสำคัญ เช่นสมมตินะจะ ขายของอะไรเนี่ยคนเชื่อมั่นในคุณภาพก่อนเลยไม่ต้องมานั่งโปรโมทโฆษณาเพราะอะไรเพราะหน้าของคนพฤหัสบดีอ่ะมันไปปะอยู่ในสินค้านั้นน่ะหรือเป็นคนที่ยกย่องหรือเชิดชูสินค้าขึ้นไปมันเท่ากับเอาหน้าตาตัวเองไปการันตีคุณภาพนั้นได้ไงเวลาขายของจึงขายดีกว่าชาวบ้านเขาหรือแม้แต่บางคนบอกเออเราไม่ได้ขายเองเราแค่ไปพูดถึงสิ่งเนี้ยคนก็ตามไปเลยไม่ต้องพยายามไปรีวิวให้มันเร้าใจอะไรเพราะว่าความน่าเชื่อถือของคนที่พูดหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นนะมันมากพออยู่แล้วซึ่งเราจะเห็นบ่อยๆนะเราลองไปสังเกตดูคนที่พูดถึงอะไรแล้วคน แห่แหนไปอุดหนุนตามเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สินค้าของเขาเองหรือสิ่งที่เขารีวิว <laughs> คนพฤหัสบดีทั้งนั้นแหละเพราะว่าความน่าเชื่อถือมันดูแล้วรู้สึกว่าอยากทำตามเขาอยากซื้อตามเขาทำนองเนี้ยดังนั้นประโยชน์ของพฤหัสบดีเนี่ยเราพอจะเห็นที่จับต้องได้ก็คือว่า สามารถที่จะเอาความน่าเชื่อถือความรู้ความสามารถไปแนะนำหรือไปช่วยคนได้อย่างเป็นรูปธรรมทีนี้ คนพฤหัสบดีถ้าหากว่าไปใกล้ชิดกับใครเข้านะ แล้ว เราไปขอคำแนะนำเขาบ่อยๆ แล้วเขาก็ให้คำแนะนำเราได้บ่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะเราจะพบว่า เราหลงรักเขาโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะอะไรเราหลงรักในความรู้ความสามารถความมีน้ำใจที่เขาเนี่ยบอกกล่าวที่เขาเนี่ยพยายามที่จะหาสิ่งที่ดีที่สุดแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่เข้ามาในชีวิตเขาบางทีไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดว่าจะต้องสิ่งตอบแทนหรือว่าคิดว่ามาจงมาจีบอะไรอย่างนั้นนะ แต่เนื่องจากความจริงใจและการที่เล็งเห็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันมีคุณค่าที่ดีที่สุดที่อยากจะมอบให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วใครคนนั้นถ้าบังเอิญเป็นเราที่อยู่ใกล้เขาใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่ารู้สึกดีจังเลย ดีนี่คือพอใจพอพอใจมากรู้สึกประทับใจพอประทับใจมากรู้สึกว่าให้ไปทั้งใจเห็นไหมเราเห็นกระบวนการของคนที่ได้พบเจอพูดคุยกับคนเกิดพฤหัสบดีเรารู้สึก ประทับใจเป็นลำดับชั้นจนในที่สุดเนี่ยก็อาจจะพัฒนาเป็นคนที่รักกันมากๆรักกันมากๆก็มีทั้งเป็นเพื่อนที่รักกันมากเป็นพี่น้องที่รักกันมากหรือเป็นคนรักที่รักกันจนรู้สึกว่าไม่อยากพรากจากกันไปเพราะในความดีความจริงใจความมีน้ำใจของพระฤหัสบดีนั้นน่ะมันหาไม่ได้ง่ายๆ ทีนี้พระฤหัสบดีนะ นอกจากจะรู้จุดที่ตัวเองเป็นจุดแข็งและไปเสริมสร้างทักษะความรู้ความสามารถแล้วก็พยายามที่จะคงความเสมอต้นเสมอปลายเอาไว้เพื่อการเป็นที่รักและก็ความสุขของชีวิตทั้งตนเองและคนรอบข้างแล้วเนี่ย อาจารย์เนี่ยได้เตรียมสีผึ้งพิเศษไว้ข้อหนึ่งนะ สีผึ้งพิเศษนี้เวลาที่คนพฤหัสบดี จะใช้นะอันดับแรก ถ้าอยากใช้ให้เป็นขวัญใจมวลชน เออเวลาไปพบเจอผู้คนนะ อยากให้เขาเนี่ยพบเจอพูดคุยกับเราแล้วเนี่ยอยากเจออีกอยากกลับมาอุดหนุนอีกเอออย่างบางคนถ้าเกิดพฤหัสบดีจะต้องทำงานเกี่ยวกับผู้คนใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่ต้องติดต่อประสานงานด้วยต้องพบเจอพูดคุยอย่างเช่นเป็นดารานักร้องเป็นคนที่ต้องใช้ชื่อเสียงหรือต้องเจอมวลชนหรือบางคนเนี่ยทำงานในสายที่ต้องเจรจาค้าขายโดยตรงอ่ะอยากให้คนที่เจอเราประทับใจแล้วกลับมาอุดหนุนกลับมาพูดคุยกลับมาเจรจากลับมาตกลงการค้าและได้เงินได้ทองอีกนะไม่รู้จักจบสิ้นให้แต้มสีผึ้งพิเศษที่อาจารย์เตรียมไว้ให้นะแต้มที่หน้าผากนะแต้มหน้าผากทำให้มีออร่าผู้คนเห็นแล้วรู้สึกว่ามีรัศมีเปล่งปลั่งตั้งแต่ก่อนที่เราอ่ะจะเจอกันใกล้ๆนะทีนี้ถ้าเกิดอยู่ในลักษณะการคลุกวงในใกล้ๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราแต้มไปที่หน้าผากแล้วเรากลิ่นอายจากผิวหนังเราที่มันกระจายเรียกกำจายหรือว่ากระจายไปสู่ โสตนาสิกการสูดดมของคนเนี่ยยิ่งจะรู้สึกว่ามันอินเข้าไปข้างในอ่ะดังนั้นเนี่ยแต้มเจิมสีผึ้งนะแล้วพบเจอผู้คนนะคนเนี่ยจะหลงไหลแต่ถ้าหากว่าเราคิดว่าคนเนี่ยเป็นคนพิเศษของเราเลยเราอยากให้จิตให้ใจเขาว่าอยู่กับเราน่ะไม่ไปไหนเลย ไม่ว่า เจอกันแล้วอยากให้เจออีกอยากจะให้คิดถึงเราตลอดเวลาทำอย่างนี้ ถ้ามุ่งเจาะจงเฉพาะคนนะเอาสีผึ้งพิเศษนี้แต้มเจิมที่หน้าอกข้างซ้ายที่หัวใจของเรานั่นแหละในขณะที่แต้มเจิมนั้นนึกถึงหน้าเขานึกถึงชื่อเขายิ่งนึกหน้าเขาเด่นๆนะยิ่งดีหรือแม้แต่พอเจอหน้าเขาเสร็จแล้วกลับบ้านไปอยากให้เขาคิดถึงเรานะแต้มเจิมที่หน้าอกแล้วนึกถึงหน้าเขาให้ชัดสีผึ้งนี้จะทำหน้าที่ทำให้จิตให้ใจเขาเนี่ย คิดถึงเราผูกพันกับเราอยากพบอยากเจออยากพูดอยากอยากคุยกับเราอีกไม่รู้จักจบสิ้นดังนั้นถ้าหากว่าใครที่เกิดพฤหัสบดีนะ ใช้คุณสมบัติที่ตัวเองมีประกอบกับพลังของสีผึ้งพิเศษที่อาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วเนี่ย จะทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าใครนะที่เป็นใจแข็งมากขนาดไหนนะเป็นคนที่โอ้โหไม่หวั่นไหวอะไรง่ายอาจารย์ขอข้อเดียวนะขอให้เป็นมนุษย์นะย่อมอยู่ภายใต้อำนาจที่เราอ่ะจะใช้วัตถุมงคลที่เป็นสีผึ้งนี้แล้วก็ส่งผลกับจิตใจเพราะว่าเวลาใช้สีผึ้งเนี่ยมันใช้ในลักษณะที่ ไปส่งผลต่อจิตใจเขาโดยตรงหนึ่ง แต้มหน้าผากแล้วเห็นหน้าเห็นตายิ่งอยู่ใกล้กันยิ่งส่งผลสองแต้มที่หน้าอกข้างซ้ายตรงหัวใจเรานึกถึงหน้าเขานึกถึงชื่อเขาให้ชัดก็จะส่งผลแรงนะเฉพาะบุคคลที่เราตั้งใจมุ่งหวังดังนั้นขอให้คนเกิดวันพฤหัสบดีเข้าใจฝึกฝนตนเองนะให้ ใช้คุณสมบัติที่มีเนี่ยไต่เต้าไปสู่ความสุขความสำเร็จที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้พลังอย่างมากให้นึกถึงสีผึ้งพิเศษที่อาจารย์เตรียมไว้ให้ใช้เป็นครั้งคราวหรือบางคนบอกอยากมีพลังอยากมีเสน่ห์อยากมีอำนาจทางจิตทุกวันก็แต้มทุกวันก็ได้เช่นเดียวกันนั่นคือวันแห่งความสำเร็จของคนที่เกิดพฤหัสบดีกับ